ครับผมก็วันนี้น้องนัทมากับ Philips นะครับผมก็อยู่ในงาน Philips ครับผมเป็นการเปิดตัวไดร์รุ่นใหม่นะครับผมกับ Philips BHD 720 นะครับที่
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นไดร์ที่ถ้าคุณใช้แล้วคุณจะได้สัมผัสกับผมที่นุ่มนวลนะครับผมบอกว่าเขามีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างหลายโหมดแล้วก็สามารถเลือกปรับใช้ได้หลากหลายเลยครับทำผมได้หลายแบบครับ
อย่างนั้นเองก็ได้ทดลองทำแล้วประสิทธิภาพหรือศักยภาพของมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลักๆนะชอบอยู่2โหมดครับผมจะเป็นโหมด fast นะครับที่ทำให้แบบผมที่เราแบบเปียกๆมากๆเงี้ยแห้งได้แบบไวมากๆเลยครับผมก็เหมาะใช้แบบหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยนะก็ใช้โหมด fast เลย แต่ว่าจะมีอีกโหมดหนึ่งเรียกว่าโหมด Thermo Chill นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่ทำให้ผมของเราอ่ะนุ่มนวลแล้วก็นุ่มลื่นนะครับผมก็แล้วแต่ทุกคน เลือกใช้กันได้เลยครับ
โอ้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับพอใช้มาแล้วมีคนข้างว่าเห็นดูแบบจัดทรงง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับก็ใช้แล้วอย่างแรกที่แบบสังเกตได้ชัดสุดคือผมนุ่มมากครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าตอนไปกองแล้วแบบพี่ช่างผมเขาทักก็แบบเอ้ย ทำไมผมน้องนัทแบบทำง่ายจังแบบว่าทำสะดวกจังเนี่ยครับผมก็ มีข้อดีเยอะเลยครับ
อย่างตัวเครื่องมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราเนี่ยบ้างเครื่องเบาเข้ากันง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์ครับผมเพราะว่าคือแบบอย่างนัทแบบ <laughs> นั้นเป็นคนที่แบบเวลาผมเปียกๆเนี่ยเราอยากให้มันแห้งไวๆหรือแบบเราเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยแบบชอบรอเท่าไหร่ครับแต่ว่าต้องก็มีโหมด fast นี่แหละที่แบบทำให้ผมแห้งได้ไวมากแต่ที่ชอบเป็นพิเศษก็คือจะโหมด Thermo Chill ที่ทำให้ผมนุ่มเนี่ยแหละครับอ๋อและที่สำคัญคือ
หมดเออ
ตัว ไดร์ของเขาอ่ะหัวเป็นแม่เหล็กครับซึ่งแบบว่าสามารถแบบประกอบง่ายมากแล้วก็พกพาสะดวกมากแล้วแต่ใช้งานได้เลย
โอ้อันนี้คุณแม็กคือใช้ด้วยกันเหรอ
อะไรนะ
เดี๋ยวที่แม็กใช้ด้วยกันหรือว่าถ้า
อ๋อ
เราไปฝาก
ก็มีคือนั้นมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ถ้าพี่แม็กอยากใช้ก็ใช้ด้วยกันได้ครับ
เออเขาเรียกว่าตอบโจทย์เลยเนาะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับ
แต่ละ โอ้ยตอบโจทย์มากครับเรียกว่าก็คือแห้งไวด้วยผมนุ่มด้วยก็ มีความสุขครับผม
อยากได้นัดฝากครับ Philips กับแฟนเลย
ครับนะก็ขอฝาก Philips BHD 720 ด้วยนะครับผมก็เป็นน้องไดที่จะทำให้ผมของทุกคนนุ่มนะครับแล้วก็มีสุขภาพดีไม่แห้งเสียด้วยครับก็อยากเชิญชวนทุกคนมาลองใช้กันครับ
อ่ะซีรีส์ล่าสุด6ปีเนาะสำหรับ
Two World
ทัวร์ยังไงบ้างครับเหมือนกระแสดีมาก
โหยครับก็ เรียกได้ว่าจบไปแล้วครับกับ Two World ก็ ค่อนแบบว่าวันพฤหัสต่อๆไปก็จะค่อนข้างเหงาหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงทุกคนสามารถเปิดย้อนดูย้อนหลังได้เลยนะครับทาง iQIYI ครับก็ on air ครบแล้ว 10 EP นะครับก็หลังจากซีรีส์ on จบต่อไปก็จะเป็นช่วงของ fan meet เราแล้วครับช่วงนี้ก็แบบโหซ้อมกันหนักมากครับแล้วก็รับรองเลยในเรื่องของโชว์จะมีโชว์พิเศษที่ คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนว้าวอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่ายังไม่ spoil อยากให้ทุกคนรอดูไปพร้อมกันครับ สนุกแน่นอนครับ ตอนนี้ทุกคนแบบเตรียมตัวกันหนักมากด้วย เพราะว่าเราก็แบบค่อนข้างที่จะมีบินแบบทุกเดือนเลยครับสำหรับ fan meet Two Worlds ครับ
เออมีอะไรที่เราจะไม่ได้เห็นในสิ่งที่นักทำในสำหรับใน fan meet นี้
ที่จะไม่ได้เห็น
เออที่แบบเราไม่เคยเห็นเลย
ที่หมายถึงว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้ย
และจะได้เห็น
อ๋อครับ
อะไร
มีแน่นอนครับ และทุกคนจะ ไม่คิดว่านัทจะทำด้วยครับ แต่ว่า มันแบบ
อะไรนะ
ต้องรอดูเลยครับเรียกว่าทุกคนน่าจะตกใจไปกับพวกเราทั้งแก๊ง Two Worlds เลยครับผม สนุกแน่นอนครับ
เออ
อืม
เอามา เรามาถึงซอมบี้เป็นยังไงบ้างเห็นว่าใกล้จะปิดกองแล้ว
อืม ใช่ค่ะก็ จากครั้งล่าสุดที่บอกไปว่าไทยทำไป 70ถึง80%ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาอีกครับผมก็แบบโห เต็มที่แล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้คือแบบ ทาง Mandee Work ลงทุนมาก ๆ ครับผมในเรื่องของ production ในเรื่องของบท ในเรื่องขององค์ประกอบทุกอย่างก็อยากให้ติดตามกันมาก ๆ เพราะว่านัทค่อนข้างชื่นชอบแบบ character ของตัวเองในเรื่องนี้ด้วยนะครับมันก็ในเรื่องนั้นรับบทไนท์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันว่า ไนท์เขาจะมาทำอะไรในมหาลัยที่เต็มไปด้วยซอมบี้นะครับผมก็ พูดเยอะไม่ได้แต่ว่าสนุกแน่นอนครับ
เออ
เขาถามแฟนๆถามว่าเราจะตายก่อนหรือว่าเราจะเป็นซอมบี้หรือว่าเราไม่เป็น
จะเป็นซอมบี้เออหรือจะยังไง
เราจะ
เรา
เราก็
เราจะอยู่ในเรื่อง
ก็ติดเราก็ติดตาม
คือก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผม
เออ
เพราะว่าก็ขึ้นชื่อว่าน้องนัทก็
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ว่าจะไม่ธรรมดาแบบไหน จะไม่ธรรมดาแบบเป็นผีดิบ หรือว่าจะไม่ธรรมดาแบบ เป็นมนุษย์ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ พูดเยอะไม่ได้ แต่ว่าสนุกแน่นอนครับ
เออพอเรื่องมันออกมาเป็นแนวเนี้ยคนอาจจะแบบคาดหวังเออมันเป็นซอมบี้ของใครอะไรที่แบบว่าเออมันเคยดูของเขาอย่างอื่นอยู่แล้วของเรามันจะพิเศษหรือพีคยังไงบ้างนะ
หมายถึงว่า ถ้าเทียบ Zomvivor กับเรื่องซอมบี้เรื่องอื่นๆใช่ไหมครับโอ้ยก็เอาจริงผมว่าความพิเศษค่อนข้างเยอะเลยครับผมในเรื่องของซอมบี้ด้วยก็ใน
เออใช่เออ
Zomvivor เรามีการดีไซน์ซอมบี้ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับผมเป็นแบบ เอกลักษณ์ของซอมบี้ในแบบประเทศไทยเลย เพราะอย่างประเทศเกาหลีเขาจะมี ซอมบี้ในเอกลักษณ์ของเขาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซอมบี้ในสไตล์ไทยเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งซอมบี้ทุกๆตัวเราใช้นักแสดงที่เป็นแบบนักแสดงละครเวทีจริง ๆ มาเลย ซึ่งแบบ ไว้ใจได้ในเรื่องของกายภาพแล้วก็ acting ทุกอย่างคือ ทุกคนจะต้องแบบว้าวไปด้วยกันแน่นอนครับ
เออ
แฟนๆต้องตกใจกรี๊ดเลยไหมทุกครั้งที่ซอมุบี้ออกมา
ส ดๆสุดๆครับ เพราะว่า ตัวนั้นเองคนนั้นยังกรี๊ดเลยครับแบบ
เรายังตกใจ
อ๋อ
เห็นหน้าบางทีแบบเดินเดินอยู่เจอพี่เอ็กซ์ต้าซอมบี้เฮ้ย แบบ คือแบบมันเหมือนมากครับแบบ มันเหมือนจริงๆครับพูดเยอะไม่ได้
อืม
เราตรงไหนคิดว่าเราได้เป็นซอมบี้แน่นอนเลย
เออ
<laughs> ฮะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือยังไง
อ่ะถามดีกว่าเราคิดว่าเราวิ่งเร็วไหม
เออ
ค่อนข้างไวมากครับ
เราใช้ความจิ๋วของเราเป็นประโยชน์ไหมในเรื่องนี้
เออ ใช่บอกว่า
นะ
จิ๋วแต่ว่องไวครับผมเป็นจิ๋วที่แจ๋วครับ
อ่า
เอออย่างนี้มันต้องฟิตอะไรไหมพี่นะฟิตหุ่นฟิตกำลังพละกำลัง
อืม โอ้ก็ไม่ได้มีการฟิตอะไรเป็นพิเศษมากๆครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการหนีซอมบี้อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวไลฟ์สไตล์นะเป็นคนที่แบบชอบ
ก็ดีเนี่ย เออ เออ
adventure ชอบทำกิจกรรมแบบออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยครับก็ไม่ต้องห่วงเลยแบบเรื่องพละกำลังนะมีเหลือครับ
มีอยู่เนาะ
อืม
CG หรือเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้นะมันจะ
โหย
ว้าวนะตัวหรือ
เวอร์วังอลังการแน่นอนครับก็ ทุกคนต้องรอลุ้นไปด้วยกันเลยเพราะแบบ ผมบอกเลยว่าในวันที่แบบ Zomvivor on Air ทุกคนจะต้องแบบ เซอร์ไพรส์แล้วก็ มามุงแน่นอนครับสนุก
อ่ะถามหน่อยถามหน่อยวันก่อนพี่แม็กเขาบอกว่าเวลาไม่ได้เจอมันคิดถึงอะไรอย่างนี้ไม่เจอกันอย่างนี้คิดถึงไหมคะ
เออวันนี้ไม่ได้เจอ
วันนี้มาคนเดียวอ่ะ
คนเดียวสุดเดียว
เขาก็ทวิตเตอร์ปะเขาก็ X ตามมา
อืม อ่าใช่ ก็มาคนเดียวแต่ก็มีกำลังใจมาด้วยครับผม
อืม
แต่ว่ามาคนเดียวแบบนี้มันก็จะเปล่าเปลี่ยวนิดหน่อยครับผมก็ ทุกครั้งที่แบบมีพี่แม็กข้างๆมันจะแบบสบายใจขึ้นเวลาทำงานครับว่าแบบบางทีเรามีจุดอะไรที่แบบเราเผลอตกหล่นอะไรเงี้ยพี่แม็กเขาจะคอยแบบซับเราเนี่ยก็สนุกสนุกครับก็เอาจริงอยากให้มาครับผม
แสดงว่าต้องพูดตัวแบบว่าติดกันตลอดไม่ค่อยได้ห่างกันเลยอย่างนี้
โหยก็
มีไหม
เขาเรียกว่าจังหวะที่ห่างกันก็เป็นแบบห่างกันให้มีความเกิดความคิดถึงกันบ้างนะครับว่าเดี๋ยวเราเจอกันจะได้มีเรื่องคุยมีอะไรแบบ
อ๋อ น่ารัก
เฮฮากันครับ
เออ
แต่อย่างวันก่อนเราทำงานด้วยกัน ใช่ไหม
อืม เอาใจค่ะ <laughs> ก็ไปเชียงใหม่ก็ไปด้วยกันมึงกลับมาด้วยกันเลยครับผม
ใช่
เออแต่วันก่อนเนี่ยคุณอยาก
อืม
cover เป็นพี่หมื่นฟ้ากับ
อ๋อ
น้องที่รัก
ที่รักครับ
หลายคนบอกว่าน้องนัทนี่คือแทบจะโดนพี่แม็กขอบหัวแบบเข้าไปในรูจมูกเลยอะ
เรียกได้ว่าน้องนัทยังไม่ทันได้เป็นที่รักเลยดีกว่าครับผม
เออ
เออ
ยังไม่ทันแกะหอมหัวละนะ อืม
เออ
ก็ <laughs> คือแบบยังไม่ได้อ้อนเลยแต่ก็เราก็ เซอร์ไพรส์ ไม่ <laughs> คิดว่าพี่แม็กเขาจะ มาในจังหวะที่เร็วขนาดก็
เออ
ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันครับแต่ก็ ไว้เดี๋ยวเราเอาคืนรอบหน้า
เออ
หมายถึงว่าอะไรคุณจะ cover เป็นพี่หมื่นฟ้าเหรอ
ผม
จะเปลี่ยน
ผมว่าผมก็เป็นได้อยู่นะอืม
เออ
ผม introvert ครับ
แต่ว่าพี่แม็กเขาบอกว่าไม่เจอมันไม่ได้เลยนะมันแบบไปเจอทุกครั้งมันต้องขอนิดนึงแล้วแม่แบนก็เลยแคปรูปที่คุณแบบว่าพี่นัทไอพี่แม็กขอหมวดลงปัดเนี่ยมาตลอดเลย
อืม อุ้ย
เห็นบ้างไหมในโซเชียล
เออ เห็น เห็นบ้างแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาเขากล้าเล่นหรือเปล่าอีกรอบผมได้นะ
เออ เออ
ผมก็พร้อมเป็นพี่หมื่นฟ้าให้พี่แม็กเพราะว่า
เออ
ในคลิปครั้งที่แล้วคือสังเกตเหมือนกันว่าพี่แม็กเขาอยากจะเป็นที่รักแต่ว่านัทอะ เหมือนนัทได้ชิงเล่นไปก่อนแล้วใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะได้เห็นคลิปอย่างนี้ใช่ไหม
จะมีไหม
ได้ก็บอกคุณเขามาเลยครับผมพร้อมมาก
เออเออเขาบอกมาคอนเสิร์ตเขาบอกเขาจำเป็นเขารอเฟิร์นก่อน
ได้ก็อาจจะเดี๋ยวเราเจอกันได้เลยครับ
อ๋อ
อืม
อะอย่างก่อนหน้านี้ก็มีแบบไปทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไลฟ์ให้แฟนๆอิจฉา
อ้าว ไม่ก็นัดคือนัดกับพี่แมวไม่ได้ไลฟ์กันแบบสักพักแล้วด้วยครับแล้วแบบวันนั้นเหมือนเราก็นั่งรถไปด้วยกันสองคนแล้วแบบรถค่อนข้างแบบติดครับแบบว่าระหว่างทางเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยอยากหากิจกรรมทำกันนะก็ชวนพี่แม็กไลฟ์เลยว่าแบบเราก็แบบ
เออ
ไลฟ์บ้างอะไรบ้างครับผม
แล้วงั้นไป
อืม
แบบ
moment วันนั้นเป็นไงบ้าง moment เป็นยังไงบ้างช่วง
moment วันนั้นเป็นยังไงบ้า
โอ้
ง
ยก็ปกติแหละเหมือนแบบก็คนสองคนนั่งรถด้วยกันเลยครับก็เดินทางไปด้วยกันก็มีความสุขเฮฮาคุยเล่นฟังเพลงเพลินๆบนรถอันเนี้ยชอบมากชอบเวลาแบบนั่งรถไปเรื่อยๆกับพี่แม็กแล้วแบบเราก็เปิดฟังเพลงด้วยกันเลย
ดี
แปลว่าเราแบบชอบที่จะแบบให้เขาขับรถพาเราไปทุกที่ทุกที่เลยใช่ไหม
โอ้ยก็ ไปได้หมดนะครับ จะพาผมไปไหนล่ะครับ
เออ
อืม
อันนี้อ้อนให้เขาพาไปเที่ยวหรือเปล่า
ก็อยากอยู่ก็อยากไปแบบไปเล่นไปอะไรเงี้ยตามภาษาเด็กเล็กครับผม
อืม อ่ะสุดท้ายให้น้องนัทฝากงานอีกรอบนึงค่ะ
อืม ผมก็ ขอฝากผลงานของนัทด้วยนะครับผมกับมีดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับนัทพี่เบฟ on air จบแล้วนะครับผม 8 EP รับชมได้เลยทาง YouTube Mandee Channel นะครับผมแล้วก็แบบ uncut ทางไอชีครับแล้วก็มี Two Worlds ด้วยนะครับผม on air ไปครบ 10 EP แล้วนะครับรับชมได้ทางไอชีได้เลยนะครับแล้วก็ผลงานที่เร็วๆนี้ทุกคนจะได้เห็นกันกับ Zomvivor นะครับมหาลัยคลั่งก็โหเราขนนักแสดงกันมาแบบเกือบยกค่ายเลยนะครับรวมถึงแบบพี่ๆนักแสดงในวงการที่แบบก็มืออาชีพกันหลายท่านมากๆครับจะมาโชว์ฝีมือการแสดงกันเต็มๆในเรื่องนี้เลยนะครับผมก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับ Zomvivor มหาลัยคลั่งครับ